ขอโอกาส ครูบาอาจารย์คณะแม่ชี แล้วก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทั้งหลาย วันนี้วันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ มีคำถาม นะเริ่มต้นด้วยคำถามเลยเนาะ คำถามว่าโลกใบนี้มันไม่แฟร์ว่างั้น มองไปทางไหนก็มีแต่ทุกข์จนทำให้เราเดินทางเข้าวัด เพื่อที่จะนำธรรมะเข้ามาบำบัดจิตใจและได้รับคำตอบให้ตัวเองเพื่อเป็นเกราะที่ดีป้องกันเราได้ ในการใช้ชีวิตประจำวันแต่เรากลับพบหนทางที่ดีกว่านั้นคือหนทางแห่งการพ้นทุกข์ฉะนั้นเราควรเลือกทางไหนดีคะว่างั้น ออกบวชหรือกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม อ่าคำถามก็ค่อนข้างจะสับสน พอสมควรเพราะว่า ทางที่พ้นทุกข์ก็คือทุกข์แต่เรากลับไม่อยากทุกข์ แต่อยากพ้นทุกข์ มันเลยเป็นคำถามที่กลับไปกลับมาที่จริงธรรมะเนี่ยมันก็คือเรื่องของทุกข์จำไว้ ใครเห็นทุกข์คนนั้นเห็นธรรมใครเห็นธรรมคนนั้นเห็นเราตถาคต ถ้าไม่เห็นตถาคตก็คือเห็นแจ้งในทุกข์นี่แหละเห็นแจ้งในเหตุแห่งทุกข์ อ่ะ คำว่าตถาคตก็คือ ได้เห็นธรรมอันเดียวกันนะเห็นพุทธะเกิดขึ้นในใจเราเพราะฉะนั้นพุทธะที่แท้จริงเนี่ยคืออยู่ในใจเรานี่แหละ นั่นแหละพระพุทธเจ้าอยู่ที่นี่ นะก็คือพุทธะนั่นเองเป็นผู้ตื่นรู้เหมือนพระองค์ เพราะฉะนั้น คำว่าโลกใบนี้มันไม่แฟร์ที่จริงโลกเนี่ยมันแฟร์ แต่ใจเราความคิดเราต่างหากที่ไม่แฟร์เพราะเรายอมรับไม่ได้ จำไว้ โลกมันเป็นของมันอย่างนี้มาหลายนับอนันตชาติ แต่เราต่างหากที่ไปคิดว่า โลกต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คนต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราอยากให้ได้ดังใจเรา นั่นแหละ เราถึงบอกไม่แฟร์เรานี่แหละไม่แฟร์กับตัวเราเองนะ เข้าใจไหมเพราะเราไม่รู้เราไม่รู้ว่าเหตุก็คือเรานี่เองใจเรานี่เอง นะ หลวงตาเคยพูดตลอดโลกไม่ได้วุ่นวายหรอกใจเราต่างหากที่วุ่นวาย เพราะฉะนั้น เรานี่แหละจะยุติธรรมกับตัวเรายุติที่หัวใจเรานี่แหละยุติธรรมไม่ต้องไปเรียกร้องคนนั้นคนนี้หรอก เพราะว่าทุกข์น่ะมันดีอยู่แล้ว เราต้องเข้ามาหาทุกข์ที่เรามาบวชก็เพื่อจะให้มันทุกข์ มันเคยใช้ชีวิตตามอกตามใจอะไรมีก็ยัดเข้าปากเลยอย่างเงี้ย เรามาขัดใจตัวเองนะ ให้มันทุกข์ ไม่ใช่มาตามใจตัวเองเนี่ยถ้าตามใจตัวเองมันจะต่างอะไรกับคนทั่วไปอ่ะ มาปฏิบัติธรรมเนี่ยมาเนี่ยเพื่อจะพ้นทุกข์นี่ต้องรู้แจ้งในทุกข์นะไม่รู้แจ้งอะไรหรอกธรรมะเนี่ยการรู้แจ้งไม่ได้รู้แจ้งอะไรหรอก รู้แจ้งใจตัวเองเนี่ยว่ามันทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรล่ะหาไปสิเพราะตัณหาเราไม่เองเหรอ ฮะ เพราะความต้องการตัณหาเราเนี่ยอยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างเนี้ย มันก็ประหลาดนะคนน่ะอยากพ้นทุกข์แต่ไม่ชอบทุกข์อ่ะ จริงไหมอยากได้ปลามันยังต้องลงน้ำเลย เพราะงั้นอยากพ้นทุกข์ต้องรู้แจ้งในทุกข์ ไม่มีทางอื่นหรอกถ้าพูดถึงเรื่องธรรมะหลวงตาบอกต้องพูดถึงเรื่องทุกข์ทุกข์ในที่นี้ไม่ถึงไม่ได้ถึงหมายถึงความลำบากนะ หมายถึงใจเราเนี่ยแหละเป็นทุกข์ ทุกข์ที่ใจไม่ได้ฝึกหัดอยู่ไม่เป็นสุขไหลตามสัญญาลม ทุกข์เพราะความพอใจสุขก็คือแค่ความ ทุกข์เพราะความไม่พอใจสุขก็แค่ความพอใจเห็นไหม มันอยู่ที่ใจเราล้วนๆเหตุมันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นจะค้นหาอะไรล่ะ ถ้าจะค้นหาธรรมะก็คือค้นหาทุกข์นี่แหละ อยากพ้นทุกข์เนี่ยแต่เกลียดทุกข์เนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้แล้ว นะ จำไว้ การรู้แจ้งที่จริงเนี่ยรู้แจ้งในเวทนาหรือในทุกข์นี่แหละ ไม่ได้รู้แจ้งยังไงหรอกใจเรานี่แหละทุกข์ นะ คิดว่าทุกข์คิดว่าสุข นะ อ่า จำไว้ เราถ้าเราควรเลือกทางไหนดีอย่างเงี้ย ฮะเนี่ยถามว่าเราควรเลือกทางไหนดีแล้วแต่มึงจะเลือก อ่ะ มึงจะเลือกยังไงก็เรื่องของมึง จริงไหมถ้าหลวงตาเลือกให้มึงจะไปทำตามกูเปล่า ถ้าเป็นกูก็นักบวชเถอะกูบวชอ่ะจริงไหม กูว่าบวชอ่ะเป็นของดีเป็นของเลิศเอาสิ ฮะ จำไว้ มึงอย่าห้ามตามกูไหมล่ะ อ่ะมึงต้องถามหัวใจมึงอ่ะเหมือนคนบอกว่าผมจะพ้นทุกข์ไหมกูจะไปรู้กับมึงเหรอ จริงไหม ถ้ามึงตั้งใจอ่ะมึงมีศรัทธามีความอดทนจริงๆอ่ะ ฮะ นั่นแหละมึงต้องให้คำตอบตัวเอง เออ อ่าอ่าถ้าจะให้หลวงตาแนะนำก็คือบวชอย่างเดียวแล้วกูอ่ะ จำไว้เพราะฉะนั้นหลวงตาว่าการเป็นการบวชนี่แหละดีที่สุดในชีวิตตายอยู่ตรงเนี้ยตายในผ้ากาสาวพัสนี้ นะ ตายในชุดนักรบนี้นี่แหละดีที่สุดเข้าใจไหม นี่นะแต่สำหรับมึงจะเลือกทางไหนนะ กูว่านั่นเรื่องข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 องแต่ละบุคคลที่จะเลือกทางเดิน เนี่ยเห็นไหม อันนี้เป็นแม่ชีเปล่าไม่รู้ เออถ้าเป็นแม่ชีมึงก็บวชสิ มึงจะไปเกี่ยวอะไรกับคนอื่นล่ะ คนอื่นเขาจะทำยังไงจะเป็นจะตายยังไงก็เรื่องของเขาเราต้องเกี่ยวกับตัวเราเองอะเนาะจริงไหม จำไว้อย่าไปหวังพึ่งคนอื่นหวังพึ่งธรรมคือพึ่งตัวเองพึ่งเนี่ยนะ จริงไหม มันจะเอาอะไรแน่นอนกับคนล่ะกับมนุษย์ล่ะ ฮะ ก็บอกแล้วมันไม่เที่ยงไง อย่างหลวงตาเนี่ยกูไม่แคร์ใครอย่างนั้นแหละกูแคร์แต่ธรรมะกูตัวกูคนเดียวเนี่ย กูจะไปไว้ใจใครได้ล่ะ เมื่อใจมันโลเลอยู่เงี้ย กูก็รู้ไง เชื่อพระพุทธเจ้าเลยตั้งมั่นอยู่ตรงเนี้ยเอาสิ ใครจะไปไหนจะเป็นจะตายช่างเขาสิกูน่ะนะ ถ้าตายอยู่ตรงนี้กูก็เผา อันนี้พูดตรงๆนะ ท่านกูก็ทุกข์ใจหาเนี่ย คนร้อยคนมันก็สองร้อยความคิดร้อยเหตุผลแล้ว จะพูดถึงอ่ะเหมือนเห็นแก่ตัวไหมใช่เห็นแก่ตัวมาก ฮะกูเนี่ยงั้นกูไม่ทิ้งมาบทหรอก พระพุทธเจ้าก็ทิ้งมาเห็นไหมเห็นแก่ตัวไหม ก็หาตัวก็เห็นแก่ตัวไงจนทำลายตัวไง จริงไหมแล้วจะไปหวังพึ่งคนอื่นกลัวเขาหนีกลัวเขาไปโน่นไปนี่มึงไม่ทุกข์ใจหาหรอ ฮะ มึงเดินทางคนเดียวนะสายเนี้ย มันไม่ใครชวนมึงไปตายด้วยมีไหมอ่ะ ฮะเวลาจะตายมาน่ะนะ ฮะมึงตายเป็นเพื่อนกูหน่อยเว้ยมันจะไปกับมึงไหมอ่ะ ไม่มีหรอก ฮะจำไว้ ฮะ เพราะฉะนั้นคำถามเนี้ย แล้วแต่ใจตัวเองก็แล้วกันแล้วแต่เธอแต่สำหรับให้หลวงตาเลือกก็ก็กูเป็นนักบวชกูก็ต้องบวชอยู่ในศาสนานี้จนกว่าจะตาย กูก็จะตายอยู่เงี้ย นะส่วนคนอื่นนะเลือกเอาถ้าจะเดินตาม หลวงตาก็เดินตามหลวงตาเดินอยากเดินตามใจตัวเองก็ไป จริงไหม จริงไหมล่ะ จะทำยังไงอ่ะ ถ้าอยู่กับกูแล้วมันขัดเคืองมันทุกข์ก็ไม่ต้องอยู่ จริงไหมหรือจะให้กูไป มันก็แค่นี้จะมีอะไรมนุษย์ ความไม่เที่ยงความ มันเป็นอย่างนี้นะ เราจะไปเอาใจใส่อย่างอื่นได้ไหมต้องเอาใจใส่ธรรมะ มันต้องไม่ดีมันตายไหมวางถวายชีวิตไปเลยแล้วมึงถวายจริงไหมล่ะตอนเนี้ย ก็ลองไม่พอใจไม่ถูกใจมันดูสิ นี่มันเป็นอย่างเงี้ย นะเพราะนั้นธรรมะเนี่ยมันเป็นเรื่องของทุกข์เห็นไหม มันก็เอาความถูกใจพอใจมาไง ไม่รู้มันมาหาอะไรกันแน่กูดูแล้ว เอาไปเอามา จริงไหมล่ะตามสบายเนาะเลือกเอานะอิสระเสรีเนาะจริงไหมล่ะ นะ มันจะมีอะไรล่ะ คนเรา เกิดมา เนาะเออเนาะ แต่เป็นคำถามที่ดีนะ แต่กูไม่รู้จะตอบดีหรือเปล่า อ่าก็ตอบแบบนี้แหละ นะ อ่าเพราะว่าเราเลือกเองเราอยากทำอะไรเราเลือกเองอะเนาะ ถ้ามึงอยากทุกข์มึงก็อยู่ต่อไป อยู่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์บวชอยู่เนี้ยบวชให้มันทุกข์ให้มันตาย จำไว้ มึงไปหาดูถ้ามึงอยากสุขก็ ฮะ มันสุขมีวะ กูก็เห็นสุขๆดิบๆนี่แหละ สุขมั่งทุกข์มั่ง มันเป็นเรื่องธรรมชาติมาก ฮะ จริงไหมแต่เราต้องเรียนรู้มัน เพราะฉะนั้นขอให้พวกเรานี่แหละเนาะ อ่าจะเอายังไงก็เลือกเอาชีวิตเรากรรมเรานะ อ่าใครทำยังไงก็ได้ผลอย่างนั้นเนาะถ้ากูเป็นคนไม่ดีเนาะกูก็จะรับกรรมของกู ไม่ต้องห่วงกูหรอกเพราะว่าผลมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วจริงไหม ใครก็รับเอาเองก็แล้วกัน ถึงไม่บอกให้รับเอาเองมันก็ได้รับอยู่แล้วเพราะเราทำเองจริงไหม อ่าจะไปวิงวอนร้องขอจากใครล่ะ ฮะจริงไหมล่ะ มึงจะให้ใครแก้กรรมมึงได้จริงไหม เพราะฉะนั้นต่างคนต่างรับเอาเองนั่นมันยุติธรรมที่สุดเนาะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะเพราะฉะนั้นอยากพ้นทุกข์มึงก็ต้องรู้แจ้งในทุกข์เข้าหาทุกข์จนเห็นทุกข์จนเห็นเหตุแห่งทุกข์มันจึงพ้นทุกข์จำไว้นะอ่า
ครับขอโอกาสหลวงตาครับมีคำถามจากไลฟ์สด การปฏิบัติมาครับ คุณโดมเมืองสิงห์กราบถามหลวงตาหน่อยครับขณะดูลมแล้วมือแขนขาขยับเองโดยอัตโนมัติ โดยมีตัวเฝ้ามองอยู่ครับ
อ๋ออันนั้นแหละเรียกว่าสัมปชัญญะปะพะ เนาะ บางทีก็กระตุกนะ อ่าจริงเราแหละหลวงตาก็เหมือนกันเหมือนกันจะเห็นเลยว่าเอ้ยเนี่ยมันยกขึ้นมาเอ้าใครสั่งมันยก น่ะนี่ตามรู้ตามรู้อย่างเงี้ยนะ อ่านะอ่านั่นแหละถูกต้องที่สุดแล้วเนาะอ่าคือรู้สึกตัวว่าขยับแค่นิดหน่อยก็รู้อย่างเงี้ยนะรู้ตามรู้ตามรู้ตามความเป็นจริงอะเนาะรู้ก็อย่าไปยึดมันเออเห็นมันเฉยๆอ่ะเนี่ยนะอย่าไปแทรกแซงมันเนาะก็กลับมาอยู่ในฐานของลมหายใจเข้าหายใจออกเนาะแค่นั้นละพอเนาะอ่า
ขอโอกาสครับจากคุณคำล่าครับ ผีเข้าสิงคนได้จริงไหมครับ
ให้มันเข้ามาสิงกูก่อนกูจะเชื่อไหม จริงไหมแต่คนอื่นเข้าสิงเนี่ยกูไม่เชื่อหรอกมาสิงกูก่อนฮะ มาเชิญมา มาสิงกูเนี่ย ฮะ จำไว้
ครับคุณสมศักดิ์ร่วมบุญซื้อที่ดินกับหลวงตามาหนึ่งหมื่นบาทครับ
สาธุเนาะอืม โอเคเนาะอ่านี่แหละอ่าไอ้ความเชื่อเชื่อไหม บางคนเชื่อแม้กระทั่ง ไอรอนแมน ไปบูชามีน้ำแดง จริงไหม บางคนเชื่อแม้กระทั่ง อะไรพุทธาภิเษกหมูเด้ง อันนี้พูดถึงเรื่องความเชื่อ แต่ความเชื่อยังไงก็ตามแต่ สำหรับศาสนาพุทธไม่ใช่มีความเชื่ออย่างนั้นศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญาเป็นสัจธรรม นะ อ่าหลวงตาเคยบอกไม่เชื่อเชื่อทุกสิ่งทุกอย่าง นะ แต่ในเมื่อเขาเชื่อของเขาเขายอมตายของเขานะบางคนเชื่อแม้กระทั่งยอมพลีชีวิตบูชายัญเชือดคอตัวเองก็มีนี่คือความเชื่อเพราะฉะนั้นอุปาทานในความปรงใจเชื่อจริงๆเนี่ยมันมีพลังมาก เหมือนเราเชื่อธรรมะพระพุทธเจ้าในปฏิบัติลองดู พระพุทธเจ้าไม่ให้เชื่ออย่างเดียวเธอจงลองดูเถิด อ่ะจำไว้ไม่ใช่เชื่อแบบเขาเชื่อไม่มีเหตุมีผล นะจริงไหมล่ะ อ่ะแต่เขาก็เชื่อนะว่าหุ่นนั้นจะมีจิตวิญญาณสิงอยู่อย่างเงี้ย เหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยเอาด้ายเจ็ดสีมาไปผูกปุ๊บเห็นไหมจุดธูปอะไรอย่างเงี้ยเอาไปมาเต็มเลยเห็นไหมเพราะมีความเชื่อว่ามีวิญญาณที่สิงสถิตที่จะช่วยเขาได้ นะเห็นไหมอันนี้พูดถึงเรื่องความเชื่อ เนาะ ต่างคนก็ต่างเชื่อไปสารพัดสารเพนะอ่าเพราะฉะนั้นเรื่องของความเชื่อไม่ใช่สัจธรรม นะแต่ทรงพลังเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ประมาทเรื่องความเชื่อ
จาก YouTube ครับขอการหลวงตาครับผมทุกข์เพราะรู้ว่าพระสึกครับ พระที่เราศรัทธาสึกนะครับหลวงตา
อ๋อ มึงก็มาบวชเองสิมึงไปศรัทธาเขาทำไม อ่ะ อ่ะศรัทธาพระที่ยังไม่สึกไม่ดีกว่าเหรอ ถ้ามันเก่งจริงอ่ะมันสึกไปทำมาหาอะไรอ่ะ ใจมันต้องตั้งมั่นอย่ายอมเป็นยอมตายสิ จำไว้ เนี่ยสึกพวกที่ยังไม่สึกเนี่ยมึงศรัทธาไม่ดีกว่าเหรอ อันนี้มันสึกไปแล้วมึงไปศรัทธามันทำไมทุกข์กับมันทำไม อ่าถ้ามันเห็นใจมึงมันต้องอยู่สู้เพื่อมึงสิ อ่ะจริงไหม มันไปเห็นแก่ตัวขนาดนั้นมึงจะไป ไปสนใจมันทำไม อะไรว่าลูกพี่โดดเรือหนีก่อนลูกน้องเนี่ยนะ มึงไปเชื่อมึงไป นั่นก็เรื่องของมึงแหละวะแต่ว่าสำหรับกูนะ ไม่สนใจหรอก นะกูบอกแล้วไง มึงรักกูกูก็รักมึง ฮะมึงไม่รักกูกูจะไปรักมึงทำไม มันก็ยุติธรรมแล้วเนี่ยจริงไหม อ่า เราก็ต้องเป็นอย่างนี้ธรรมะก็ต้องเป็นอย่างนี้ จริงไหมล่ะเหมือนหลวงตาเนี่ยถ้าจะได้ศรัทธาหลวงตาไม่ได้ศรัทธานะสึกไปเนี่ยเขาเรียกสึกสึกหลอนะ สึกหลอ สึกหมายถึงใช้งานไม่ได้ นะสิกขาลาสิกขาก็หมายถึงลาออกจากการศึกษาคำว่าสิกขานี่เป็นบาลีคำว่าศึกษาเนี่ยเป็นสันสกฤตลาออกจากการศึกษาศึกษาธรรมะ อ่าเห็นไหมเขาเรียกผู้พ่ายแพ้ ใช่ไหมมึงจะไปเสียใจทำไมวะจริงไหมเออเอาไปเอามาไม่รู้มึงจะมาฝึกตัวเองหรือมึงจะไปรักคนอื่นเขา หนีจากผัวมายังมารักคนอื่นอยู่เหรอ หนีจากเมียมาทิ้งมามึงยังจะไปสนใจคนอื่นอยู่เหรอ เพราะงานปฏิบัติธรรมมึงต้องอยู่คนเดียวอะเนาะเนี่ยนะตัดเข้ามาอยู่ในบ้านตัวเองหน่อยนะไม่ใช่เอาใจไปใส่คนนั้นคนนี้เนาะเออนะ จริงไหมเพราะฉะนั้นขอให้อ่าพวกเราเนี่ยธรรมะมันเป็นเรื่องของเรานะเป็นเรื่องของตัวเราจิตใจเราไอ้เรื่องศรัทธาเรื่องความเชื่อ อ่าขนาดตุ๊กตายางมันยังเอาเป็นเมียเลยคนเราเนาะอ่าก็คิดดูมันมีไม่มีจิตวิญญาณด้วยความเชื่อของมันนะเห็นไหมอ่า เพราะฉะนั้น เราไปว่าเขาไม่ได้หรอกเขารักของเขาจริงไหม เออ นะจำไว้ แม้แต่ลูกสาวลูกชายก็ตามมันรักของมันนะ นะจริงไหมเออจริงไหมล่ะเราจะไปว่ามันก็ไม่ได้จริงไหม เออช่างหัวมัน จริงไหมล่ะเราก็ทำหน้าที่ของเราไปก็พอนะขอสาธุการได้ทำอ้าวตั้งใจรับพร